อย่างที่เคยบอกนะครับ วิชานี้เราจะไม่ได้เน้นการคำนวณมืออย่างเดียว ผมรู้สึกว่าการ ให้ทุกคนคำนวณทุกอย่างได้ด้วยมือเนี่ยมัน เริ่มจะตกเทรนด์ของโลกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ทุกคนพยายามพูดถึงการ ใช้เครื่องมือคำนวณ นะครับ ก็คืออะไรที่ยากๆเนี่ยโยนให้เครื่องมือไป แล้วคนก็มีหน้าที่ทำงานที่ ซับซ้อนขึ้นกว่านั้นก็คือการแปลความหมายของสิ่งที่ เครื่องเครื่องมือของเราคำนวณให้นะครับ ผมก็จะพยายาม ทำให้พวกเราทำเป็นทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือทักษะการคำนวณด้วยมือเนี่ยก็ควรจะทำเป็นอย่างน้อย อาจจะไม่ได้ทำแบบยาก ก็คืออาจจะทำโจทย์ ที่ง่ายบ้างหรือว่าปานกลาง แต่ว่าถ้ามันซับซ้อนมากๆ ผมคิดว่าการ ใช้โปรแกรมคำนวณให้เป็นเนี่ย น่าจะสำคัญกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราจะคำนวณผิดพลาดด้วยนะครับ โปรแกรมคำนวณที่เราจะใช้นะครับ ชื่อว่า WolframAlpha นะครับ วิธีการเข้าไปใช้ก็คือไม่ต้องโหลดอะไรเลย เป็นเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็คือสะกดเหมือนที่ ที่พิมพ์ไว้นี้แล้วเลย WolframAlpha แล้วก็เขียนติดกันนะฮะ .com นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปะลิงก์ไว้ใน Google Classroom อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งโปรแกรม อีกตัวหนึ่งที่ก็เก่งพอสมควรแล้วก็ ช่วยงานเราได้เยอะพอสมควรอย่างสะดวกด้วยก็คือไม่ต้องพิมพ์ของลงไปนะครับ มันสามารถถ่ายรูป แล้วก็แสดงวิธีทำให้เราด้วยได้เลยเกือบจะทันทีนะครับ แต่ว่าบางบางข้อใส่ลงไปแล้วก็อาจจะทำให้เรายังไม่ได้นะโปรแกรมนั้นชื่อ PhotoMath นะครับ เท่าที่ผมลองหาดูมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ ดังนั้นถ้าพวกเรามีมือถือก็คือสามารถลงโปรแกรมนี้ ได้แล้วก็ลองลองใช้ดูนะครับ PhotoMath เนี่ยให้ไปลองเล่นเอง แต่ WolframAlpha ผมจะ สอนวิธีใช้ที่สำคัญบางอย่างนะครับ หนึ่งในขั้นตอน สำคัญก็คือเราต้องแปลภาษาคณิตศาสตร์ให้เป็นภาษา ที่ โปรแกรมคำนวณเนี่ยมันจะช่วย เข้าใจมันจะมันจะเข้าใจได้นะครับแล้วมันมันถึงจะช่วยคำนวณให้เราได้ อ่ะ เดี๋ยววิธีพิมพ์เนี่ยจะค่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับใน ในบทต่างๆที่เราค่อยๆผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวพอเรียนถึงลิมิตเราก็จะเรียน WolframAlpha ที่ เป็นเรื่องลิมิต พอหาอนุพันธ์เราก็จะเรียน WolframAlpha ว่าหาอนุพันธ์ยังไง แบบนั้นนะครับค่อยๆค่อยๆเติมเครื่องมือไปทีละหน่อย ทีนี้ในบทแรกสิ่งที่เราควรทำเป็นคือการดำเนินการพื้นฐานทั่วๆไปแค่บวกลบคูณหารยกกำลัง square root นะครับ เอาหกอย่างเนี้ยให้ได้ก่อน เวลาพิมพ์เครื่องหมายบวกลบคูณหารนะครับ แพ็คแพ็คมาเลยสี่ตัวบวกลบคูณหารใช้ เครื่องหมายบวกลบ อ่าที่เรามีอยู่บนคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับสามบวกห้าก็คือสามบวกห้า x ลบเจ็ดก็คือ x ลบเจ็ด ทีนี้คูณกับหาร แป้นคีย์บอร์ดเราไม่มีเครื่องหมายคูณที่เป็น ที่เป็นกากบาทแบบนี้นะครับมีแต่ตัว x ซึ่ง x เนี่ยใช้เป็นตัวแปรไม่ได้เป็นเครื่องหมายคูณ คือเวลาพิมพ์งานภาษาไทยบางทีเราจะเลี่ยงเพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมายคูณให้บางทีเราก็จะพิมพ์ว่าสองคูณสามก็คือ สอง เอ็กซ์ สาม อะไรอย่างนี้มันไม่เข้าใจนะครับโปรแกรมนี้จะไม่เข้าใจเครื่องหมายคูณ ด้วยหน้าตาของมัน มันจะมันจะใช้ การคูณที่เป็นเครื่องหมายดอกจัน นะครับเช่นเราจะพิมพ์ว่า ห้า เอ็กซ์ ก็ควรจะพิมพ์ห้าคูณ x นะครับหรือจะพิมพ์ห้าคูณเจ็ดก็คือพิมพ์ห้าดอกจันแล้วก็เจ็ด เครื่องหมายดอกจันนี้นะครับเป็นเครื่องหมายมาตรฐานที่ใช้แสดงการคูณในทุกๆโปรแกรมทางคณิตศาสตร์เลยในการเขียนโปรแกรมด้วยเช่นถ้าเราต้องเอาสองตัวแปรมาคูณกันเราก็จะเขียนว่าสองตัวแปรนั้นคั่นด้วยเครื่องหมายดอกจัน เป็นมาตรฐานเลยนะครับ หารก็คล้ายๆกันหารนี่ยังพอเข้าใจได้เพราะว่า คือบนคีย์บอร์ดเราก็จะไม่มีเครื่องหมายนี้เหมือนกัน ขีดที่มีจุดบนจุดล่างเอาจริงๆเครื่องหมายนี้ก็ก็คือใช้แทนการหารแบบที่ มีมีเศษและมีส่วนไอ้จุดๆนี่ก็คือ ก็คือแทนการเอาตัวเลขมาใส่ นั่นเองนะครับแต่เราไม่มีเครื่องหมายหารแบบนี้ วิธีใช้ก็คืออันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกว่าเครื่องหมายคูณ การหารก็คือใช้ตัว slash ขีดทับนั่นเอง เช่นตัวนี้ก็คือแปดส่วน x นั่นเอง นะครับนี่คือบวกลบคูณหาร ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ ยกกำลังเป็นตัวใหม่นะครับการยกกำลัง ใช้เครื่องหมาย หมวกแหลมๆนี้นะฮะ x ยกกำลังห้า คือเวลาพิมพ์ข้อความในบรรทัดเดียวเนี่ย เราไม่สามารถพิมพ์ x ยกกำลังห้าโดยให้ห้ามันลอยขึ้นมาได้นะครับ วิธีการที่โปรแกรมทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยใช้ก็คือให้พิมพ์ว่า x แล้วก็หมวกแบบนี้แล้วก็ค่อยเป็นเลขห้านะครับ ถ้าเกิดใคร เขียนโปรแกรม บางภาษาเนี่ย เขาจะแทน ยกกำลังด้วย ดอกจันสองตัวนะครับอย่างเช่นถ้าถ้าใครเป็นภาษา Python เราจะพิมพ์ว่า x ดอกจันสองทีแล้วก็ห้าแทนนะครับมีความหมายเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าภาษาภาษาใครภาษามันไม่ปนกันนะครับใน WolframAlpha ให้ใช้ตัวยกกำลังแบบนี้ ทีนี้การยกกำลังเนี่ย สามารถจะเอาตัวแปรหรือตัวเลขเป็นฐานก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ถ้าถ้าตัวแปรเป็นฐานก็เป็น x กำลังห้ามันก็จะคือ การ การอันนี้ก็คือก็คือฟังก์ชันที่เป็นเอกนามเป็น monomial นะครับหนึ่งพจน์ ถ้าเอาค่าคงที่เป็นฐาน เราก็จะได้สามกำลัง x แบบนี้สามกำลัง x ก็สามกำลัง x ก็เป็น exponential นะครับ ได้มา ห้า ตัวแล้วบวกลบคูณหารยกกำลัง ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ square root นะครับ square root เนื่องจากโปรแกรมเราไม่สามารถจะพิมพ์ของแบบนี้ลงไปในคีย์บอร์ด ได้อยู่แล้วนะครับ เขาจะใช้ชื่อมันเลยฮะ แต่ใช้ชื่อย่อ sqrt sq ก็คือ square rt ก็คือ root นะครับ ต้องการ square root สิบเจ็ด ก็พิมพ์ สิบเจ็ด ลงไปในวงเล็บที่ต่อท้ายมา ถ้าต้องการ square root ของอะไรที่ซับซ้อนก็ เช่น root ของ หนึ่ง บวก x กำลังสอง เราก็จะพิมพ์ sqrt ของ หนึ่ง บวกแล้วก็ x ยกกำลังสองแบบนี้ข้างในวงเล็บ โอเคไหมครับ อ่า นี่คือ นี่คือการ พิมพ์ภาษาคณิตศาสตร์ลงในโปรแกรม WolframAlpha นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกับมันดูนะครับ